เชียงรายมากี่ครั้งก็ยังหลงรัก สำหรับทริปนี้ผมได้กลับมาเที่ยวเชียงรายอีกครั้ง รอบนี้จะพาทุกคนกินเที่ยวไหว้พระ และพาไปชมทะเลหมอกที่ภูชี้ฟ้า เชียงรายรอบนี้ผมเดินทางมากับสายการบินนกแอร์ บินตรงจากดอนเมืองมาลงที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเลย ไฟล์ที่เลือกบินคือตอนเช้า พอมาถึงก็ลุยเที่ยวต่อได้เลย ไปดูกันว่าทริป 3 วัน 2 คืนเชียงรายจะเที่ยวที่ไหนได้บ้าง
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คือเราก็มาอยู่กันที่เชียงรายนะครับ หลังจากที่เราบินมาเมื่อเช้านี้ก็มาถึงสนามบินเชียงรายกำลังจะเดินทางไปที่แรกของเชียงรายกับทริปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทริปนี้เราจะไปที่ไหนกันเนาะสำหรับมาถึงสนามบินเราก็มีรถเช่าเนาะ รถเช่าที่เราใช้ก็คือจะเป็นรถเช่าจากไดเมทนะครับ เป็นแอปนี้เนาะ เป็นแอปเช่ารถ มีรถให้เลือกเยอะมาก ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ใช้มาประจำอยู่แล้วแหละ เรียกหาง่าย เดี๋ยวเราจะไปที่แรกกันนะครับ ไปหาอะไรกินตอนเช้ากัน โอเคไป โอเคครับ ก็มาถึงร้านแรกที่เราจะมาเช็คอินเนาะที่เชียงรายก็คือเป็นอาหารเช้าของเรา ก็คือร้านข้าวซอยวิจิตรา เมนูที่เราสั่งไปก็จะเป็น ข้าวซอยโคขุนเนาะก็จะมีเนื้อโคขุนอยู่ ด้านใน ก็นอกจากนั้นก็คือสั่งไปก็จะมีเต้าหู้ปลาทอดแล้วก็มิชะพู ใบเมี่ยงไม่ใช่ชะพูหมูโอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติ ยังเป็นยังไงกันบ้างเพราะจริงๆร้านนี้เคยมากินแล้ว หลายรอบที่มาเชียงรายรอบนี้ลองมา ดูอีกว่ารสชาติจะเปลี่ยนไปหรือจะเหมือนเดิม รสชาติก็ยังรสชาติดีเหมือนเดิมนะครับนี่ลองเนื้อโคขุนเนาะ ดีนะอร่อย ลองกินนี่แบบ อันนี้เหมือนเราเคยไปกินที่อื่น กรอบนะ ดีอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วเดี๋ยว จะพาไปจุดต่อไปว่าจะไปที่ไหนเนี่ยมาดูกันนะ แล้วเราก็มาถึงอีกหนึ่งพิกัดเชียงรายนะครับ ที่ห้ามพลาดกับวัดที่นี่เลยครับ วัดร่องเสือเต้นวัดสีน้ำเงินนะครับ เป็นวัดที่ มีความสวยงามมีการออกแบบลักษณะศิลปะคล้ายๆของอาจารย์เฉลิมชัยเพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับอีกก็คือลักษณะวัดจะเป็นสีน้ำเงินทั้งวัดแล้วก็น้ำเงินทองครับ แล้วก็จะมีพระประธานสีขาวเนาะด้านในโบสถ์เดิมที่เนี่ย ที่เป็นชื่อวัดร่องเสือเต้นก็คือ แต่ก่อนเป็นวัดร้างแล้วก็มีเสือมี สัตว์ป่าเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นที่มาของวัดร่องเสือเต้นเนาะโอเค ก็เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศด้านในนะครับว่า จะเป็นยังไงเนาะ วันนี้คือคนไม่ค่อยเยอะเลย คนน้อยมากแล้วคือแบบฟ้าเคลียร์ถ่ายรูปสวยมาก นี่เลยคือถ้าจะได้รูปแบบ ไม่ต้องต่อคิวอะ ท้องฟ้าสวยมาก โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน แล้วก่อนที่จะขึ้นไปบนดอยภูชี้ฟ้านะครับ ที่เราจะไปพักคืนนี้ เรามาแวะคาเฟ่หนึ่งในคาเฟ่ชาเขียวเพราะว่าอร่อยมาก เดี๋ยวลองไปชิมกัน ว่าที่นี่จะอร่อยหรือเปล่า เพราะว่าดูจากรูปแล้วคือบรรยากาศดีมาก ก็คืออยู่ริมน้ำแล้วก็เมนูที่เห็นคือน่ากินมากๆเลยครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูในร้านกันว่าจะเป็นยังไงนะครับไป โอเคครับ เราก็เข้ามาด้านในร้านแล้วนะครับ ก็คือด้านในร้านคือบรรยากาศดีมาก ร้านน่ารักมาก ก็คือด้านหลังร้านก็คือจะติดริมลำธารเลย ก็ถ้าเกิดเห็นมองข้างหลังคือจะมีน้ำไหล นั่งฟังเสียงน้ำไหลชิลๆเลย และมาที่นี่เห็นเขาบอกว่าต้องสั่งชาเขียวเนาะ นี่มีชาเขียว แล้วก็อันนี้คือ เมนูที่ส้มยูสุ แล้วก็ ขนมที่จะต้องสั่งกันนี่ตัวนี้เลยนางโงะแล้วก็มีแบบพวก อีกหลายอย่างเลยที่เกี่ยวกับ มี feel ความเป็นญี่ปุ่นอะเนาะเดี๋ยวเราลองมาชิมไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่า คือข้างในเป็นยูสุแล้วก็มีวุ้นๆ กรุบๆโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองชิมดังโงะกันเนาะ อันนี้คือเป็น ที่ราดซอสราดเนาะนี่ มีความสวยงาม มา หนึ่งอัน นี่ ลองมาชิมนี้รสชาติเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยว่ะ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นแป้งเนาะอันนี้ก็เป็นน้ำตาล
อ๋อกินอย่างนี้ต้องคลุกกัน
คลุกกันมา
ที่ญี่ปุ่นเขากินอย่างนี้ไหม
กินเหมือนกันครับ แต่มันก็จะมีหลายไซส์เนาะมีเล็กๆก็ใหญ่โดยรวมก็โอเคบรรยากาศดีเนาะร้านสวยเมนูให้เลือกเยอะมากเลยแต่ก็
มุมถ่ายรูปเยอะมาก
ราคาแอบแรงไปนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่
แวะได้
แวะได้คือเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ของเชียงรายเลยที่แบบไม่ควรพลาดร้านมันสวยมุมถ่ายรูปยิ่งตรงเป็นที่นั่งริมน้ำนี่คือแบบถ่ายแล้วได้รูปกลับไปสวยๆแน่ๆอ่ะ อันนี้คือใส่นมปะ
ใส่นม
ชาเขียวก็ดีนะ ไม่ใช่ชาเขียวซอง <laughs> ชาเขียวดีเลยใครที่ชอบชาเขียวคือลองมาชิมกันได้ รสชาติดีครับก็เดี๋ยว เราก็นั่งชิลกันตรงนี้สักแป๊บนึงเนาะถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยว
อืม
จากหลังจากนี้คือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนดอยละก็คือเดี๋ยวไปนอนคืนนี้นอนที่ภูชี้ฟ้าเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าที่พักเราบรรยากาศจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือขอตัวนั่งชิลฟังเสียงน้ำก่อน โอเคเจอกันพิกัดต่อไป หลังจากที่เราขับผ่านโค้งมาหลายโค้งแล้วนะครับ คือกว่าจะมาขึ้นมาถึงภูชี้ฟ้าเนาะในที่สุดก็มาถึงแล้วแฮปปี้แคมป์ภูชี้ฟ้าเนาะนี่เลยคือเป็นที่พักสไตล์แคมปิ้งเนาะบรรยากาศเห็นวิวแค่ตอนเย็นนี่คือแบบสวยมาก นี่เลยไปเดี๋ยวพาไปเดินไปดู ก็จะมี ตรงนี้ เป็นทางเดินลงไปเนาะวิวข้างหน้าคือเป็นภูเขาเลย คิดว่าตอนเช้าน่าจะมีหมอกที่พักของที่นี่จะมีอยู่2แบบก็จะเป็นแบบเป็นเต็นท์กระโจมเหมือนกันแต่มีหลังคา กับเต็นท์กระโจมแบบไม่มีหลังคา ที่ตรงนี้คือจะมีห้องมีห้องน้ำ ทุกหลังเลยส่วนตัวโอเคเข้าไปดูในแคมป์แรกนี่เลย ก็คือหน้าเต็นท์ เดี๋ยวขอเข้าไปดูเต็นท์อ๋อ ต้องใช้กุญแจ ก็คือมีเตียงนอนเนาะ แล้วก็มองเห็นวิวภูเขาได้เลยข้างล่างก็คือ เป็นวิวแบบนี้เลยคือที่นี่เขาบอกว่าถ้ามาตอนช่วงเย็น พระอาทิตย์ตกจะสวยมากๆแล้วก็ช่วงเช้าก็มีหมอกตรงบริเวณเขาตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนห้องพักของเราคืนนี้นะครับเป็นเต็นท์โดมแบบมีหลังคา2 กับ 3นะ ที่เป็นหลังคาคือจะเป็น2 กับ 3ดูห้องน้ำกันเลย ห้องน้ำส่วนตัว นี่อย่างนี้เลย กว้างใหม่สะอาด ไม่มีกลิ่น มาดูวิวหน้าเต็นท์กันแล้วเนาะเต็นท์เราเนาะนี่ ก็คือจะเป็นเต็นท์ที่อยู่บนสุดของที่พักเลยครับ1 2 3 4แต่2 3จะมีหลังคาเนาะก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย นี่ นี่เลย ก็คือข้างในก็จะมี ที่นอน โต๊ะนั่งเล่นเนาะแล้วมีปลั๊กไฟให้ ก็ตรงหน้า ตรงบริเวณเต็นท์ก็คือจะมีดอกน่าจะเป็นดอกกระดาษนะครับให้ยืนถ่ายรูปกันได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย มีจุดให้ถ่ายรูปด้วย และมุมไฮไลท์ของที่พักนี่นะครับก็คือจะเป็นมุมนี้เลยมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วจุดถ่ายรูปคือแบบเห็นวิวภูเขาแบบสวยมากแล้วคือ รายล้อมไปด้วยทุ่งดอกไม้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ถ้าเราอยู่ตรงนู้นจะสวยแค่ไหนไป ก็คือตอนช่วงเย็นคือบรรยากาศดีมากเลยนะ มีต้นกัญชาด้วย
นี่
นี่เลย ถ่ายไหม
เฮ้ยเซตตัวเอ็ด
นี่เลยอยู่มุมนี้ก็จะเห็นวิวภูเขาฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็ถ้ามองย้อนไปคือเราก็จะเห็นที่พักแล้วก็แบบทุ่งดอกไม้ของเรา ไม่ใช่ของเราสิของที่พัก
แสงตรงนี้
เป็นอีกมุมนึงที่สวยเลย ก็คือถ้าเกิดช่วงเย็นก็คือ แสงก็จะส่องเข้าพอดีเลยกับตรงที่พัก โอเคครับมากินหมูกระทะกันนะครับนี่ กับเซต ที่ได้มาเป็นหมูสามชั้นเบคอนแล้วก็อันนี้คือเป็นไก่เนาะต่อเต็นท์
จัดมาให้ <laughs> เรียบร้อยมากอะ
ใช่
สวยดี
ต่อเต็นท์2คนน่าจะพอดีเลย ก็สำหรับ เมื่อเย็นเนี้ยคือใครมาพักที่นี่คือแบบวิวพระอาทิตย์ตกจะสวยมาก ท้องฟ้าแบบ กลายเป็นสีแดงแล้วก็แบบพอพระอาทิตย์ตกก็คือพอเปิดไฟเต็นท์ก็คือแบบสวยมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาภูชี้ฟ้านะครับหรือภูชี้ดาวเนาะที่พักเนี้ยจะห่างจากภูชี้ฟ้าประมาณ4กิโลแล้วก็จากภูชี้ดาวประมาณ10กิโล ก็ที่พักตรงนี้คือจะเป็นแบบส่วนตัวเลยมีห้องน้ำส่วนตัวพร้อมไม่ไกลจากหมู่บ้านเนาะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แบบดีเลยอ่ะคือเต็นท์ใหม่ ห้องน้ำใหม่ดีมาก
นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนนี้อากาศเท่าไหร่พี่
อำเภอเทิงนี่19องศาเลยอ่ะ แล้วดู คืนนี้ จะถึงกี่องศาโอ้ยคืนนี้ 13 องศาเลยอะพรุ่งนี้เช้า 6:20 พระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปดูทะเลหมอกกันที่ภูชี้ฟ้าเนาะก็น่าจะไปออกแต่เช้าๆหน่อย ไว้ถึงตอนพระอาทิตย์ขึ้นพอดี เดี๋ยวขอตัวกินหมูกระทะก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันที่ภูชี้ฟ้ากันครับ มา โอ้เกียมๆสุกไหมเลย นอนเต็นท์เนาะ ไป เช้านี้นะครับ เราก็กำลังจะไปภูชี้ฟ้านะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูว่าวันนี้เราจะเจอหมอกไหม ไปอีก760 เมตรลุยกัน ก็คือเดี๋ยวจริงๆวันนี้เช็คแล้วพระอาทิตย์ขึ้นประมาณ 6:20 กว่าๆตอนนี้น่าจะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
6 โมงแล้ววะ <laughs> ตอนนี้ 5:49 อาจจะทันนะใครไม่อยากขับรถนะครับก็สามารถ จ้างรถขึ้นมาพามาส่งตรงจุด ที่เดินได้หรือไม่ก็ เราก็ขับรถมาจอดตรงวนอุทยานภูชี้ฟ้าแล้วก็เดินขึ้นได้เลย ก็คือทางไม่ค่อยชัน จริงๆตรงภูชี้ฟ้าจะมี2ทางคือทางที่ชันมากๆกับทางที่ไม่ค่อยชันก็คือตรงวนอุทยานภูชี้ฟ้าก็ขับมาจอดได้เลยตรงนี้ก็จะมีแบบห้องน้ำร้านค้าไว้รอต้อนรับเพียบไม่ต้องกลัวไป โอเคครับหลังจากที่เราเดินมาสักพักหนึ่ง เราก็มาเจอจุดแวะตรงนี้นะครับก่อนถึงยอดภูเนาะตรงนี้ด้านหน้าคือจะเป็นแบบมีทะเลหมอกก็เห็นวิวภูเขาเนาะนี่เลย อย่างนี้เลยอ่ะ มีทะเลหมอกพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยแล้วด้านขวาคือเป็นภูเลยอ่ะ จริงๆเราต้องเดินไปอีกแหละแต่ก็แอบแวะก่อนคือแบบสวยมาก ในที่สุดเราก็มาถึง เกือบถึงยอดละ
อยู่นู่น
นู่นยอดอยู่นู่น นู่น พี่ว่าน่าจะอีกประมาณสัก300 เมตรคิดว่า แต่วันนี้คือเจอแบบทะเลหมอกแบบนี่เลย สวยมาก แต่ก็มาทุกครั้งก็เจอแบบนี้นะ ไม่มีครั้งไหนที่แบบมาแล้วไม่เจอหมอก แต่วันนี้ท้องฟ้าสวยตอนเช้าแต่ก็ไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทีนะ คิดว่าต้องขึ้นไปบนยอดละแล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้น 6:18 ใช่ไหมเดินใช้เวลาเดินมาเท่าไหร่วะ ใช้เวลาเดินมาประมาณ ครึ่งชั่วโมง
อืม
ครึ่งชั่วโมง ยัง11องศาอยู่ หนาวๆเลย นี่ เห็นไหมวะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดดอยกัน ไปดูกันว่าจะไกลแค่ไหน ไปดูอยู่ฝั่งนู้น คนข้างบนเยอะมาก ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว ไปดูฝั่งนู้นกัน โอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นมาดีด้วย ขึ้นไปแล้วอ่ะ พระอาทิตย์ขึ้นไปแล้ว นู่นไป
เมื่อกี้ไม่แตะใครเลยนะ
คือด้านหลังก็คือวิวข้างหลังคือจะเป็นแบบทะเลหมอก วันนี้คือแบบ เยอะมากๆ แล้วก็แบบ ท้องฟ้าแบบสวยมาก ก็คือใครมาภูชีฟ้าช่วงนี้คือจะเจอทะเลหมอก แน่ๆครับ ก็คือตอนนี้เวลา 6:30เราขึ้นมาประมาณตีห้า ตีห้าครึ่ง ขึ้นมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินถ่ายรูปมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ตามทางก็คือจะเจอวิวข้างทางตลอดครับ ส่วนอันนี้คือจะอยู่บนยอดดอยแล้วเนาะ คิดว่าทะเลหมอกน่าจะอยู่ประมาณ สายๆอ่ะน่าจะถึงอยู่ แต่ตอนนี้คือพระอาทิตย์ขึ้นมาละอยู่บนนู้นเลย โอเค ได้ ยังไงต่อ ก็เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศไปให้ดูกันเนาะว่า จะมีมุมไหนน่าถ่ายรูปบ้างเนาะไป ดูมาไปดูหมอกกัน เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นไหม
ไปดู
ไป หลังจากที่เราขึ้นมาบนภูชี้ฟ้าแล้วก็เดินชมถ่ายรูป แล้วก็ ชมวิวถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาต้องลงละก็คือแสงพระอาทิตย์กำลังเริ่มขึ้นสูง เริ่มอากาศเริ่มอุ่นขึ้นเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราก็ยังอยู่ที่ภูชี้ฟ้าอยู่ ก็จะเป็นที่พักอีกที่หนึ่งที่ดูมาแล้วคือเหมือนเขาบอกว่าตอนเช้ามีทะเลหมอกเห็นถึงหน้าที่พักเลย ก็เดี๋ยว รอลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เราจะเจอทะเลหมอกไหมก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลองขับเล่นหาที่ถ่ายรูปกันดู ไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปว่ากันเย็นนี้ โอเค ไป ประตูโดเรมอน วาร์ปมาญี่ปุ่นแล้ว เมื่อกี้อยู่เชียงรายนะครับ ตอนนี้คือพาทุกคนมาที่ญี่ปุ่น in เชียงราย คือจะเป็นคาเฟ่ที่ feel บรรยากาศเหมือนแบบเรียวกังที่ญี่ปุ่นนะครับแลนด์มาร์คของที่นี่คือจะเป็นประตูโดเรมอนเนาะตัวน้องโตโตโร่ที่อยู่ ตรงกอต้นไผ่กอไผ่เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าความน่ารักในมุมถ่ายรูปของโตโตโร่จะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวพาไปชิมเมนูที่คาเฟ่กันว่าจะมีอะไรให้ชิมกันบ้าง ไปเลย ไป ผ่านประตูโดเรมอนไป ว้าว ว้ามาแล้วครับ มาถึงป้ายรถเมล์โตโตโร่นะครับ ที่บอกเมื่อกี้นี่เลย เราผ่านประตูโดเรมอนมาเมื่อกี้นี้ ก็จะมาถึงเห็นน้องโตโตโร่นะครับ อยู่ที่ยืนรอป้ายรถเมล์อยู่ ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่ใครมาเชียงรายอยากมาถ่ายรูปน่ารักน่ารักครับ ก็มาที่เรียวกังคาเฟ่ได้ เป็นคาเฟ่ที่สไตล์ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็มีจุดมุมถ่ายรูปเป็นน้องโตโตโร่กับป่าไผ่โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปชิมเมนูกันว่าจะมีเมนูไหนที่น่ากินรสชาติเป็นไงกันบ้างไป โอเคครับ แล้วนี่คือเมนูที่เราสั่งไปเนาะก็คือมีนี่ชาเขียวมัทฉะ ลาเต้เนาะ นี่เลยเป็นชาร้อน แล้วก็มีข้าวปั้นที่นี่มีข้าวด้วยมีข้าวปั้น แล้วก็มีน้องหมา น่ารัก <laughs> แล้วก็มี อันที่สั่งไปคือข้าวหน้าหมูทอด
อืม
นี่ดูหน้าตานี่น่ากินเลยนะ มีความเป็นญี่ปุ่นอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย เนาะ ก็คือที่นี่คือมีทั้งเมนูเครื่องดื่มขนมแล้วก็ พวกข้าวต่างหน้าต่างๆอะไรเงี้ย โอเคมาหน้าหมูทอดเนาะที่เราสั่งไป มีความคิดถึงญี่ปุ่นเลย ยกแล้วกัน นี่ กับเนื้อเลย ดีนะ ดีเลย ถ้าใครคิดถึงญี่ปุ่นเนาะ ก็แวะมา เที่ยวเชียงรายก็แวะมาที่คาเฟ่นี้ได้บรรยากาศดีเนาะร่มรื่น มีมุมถ่ายรูปเยอะแล้วก็มีเมนูอาหารให้เลือกเยอะเลย โอเค ไว้ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดู
เนี่ยเราเห็นนี่
อันนี้เหรอ
อืม นี่ครับ
ชิมนะ โอเคเรามาชิมข้าวปั้นกัน นี่ข้าวปั้น น่ารักมากอ่ะมาลองเอาไงกันนะเอาไงดีนี่เหรอ เหมือนกินข้าวปั้นที่ญี่ปุ่นเลย ดีนะ ข้างในแม่งมี หลายอย่างอยู่ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยว จะไปที่ไหนกันต่อ คอยติดตามมาด้วยนะครับ ไป กินข้าวกัน มา สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ คือตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ ภูชี้ฟ้าเนาะ ก็คือโซนภูชี้ฟ้านั่นแหละ ก็เมื่อวานเนี่ยเราจะกลับละ แต่พอดีอยากจะเจอหมอกตรงหน้าที่พักก็เลยมาหาที่พัก อีกที่หนึ่งก็คือชื่อที่พักว่าภูหมอกดอกไม้เนาะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งที่พักที่แบบมีวิวด้านหน้าเป็นทะเลหมอก แต่ช่วงที่เรามาคือมันจะเป็นช่วงหน้าหนาวละ มันก็จะไม่มีทะเลหมอกละ ก็คือถ้าจะมีก็คือจะมีตอนช่วงแบบหน้าฝนกันยาตุลาหรือแบบถ้ามีฝนตกหรืออากาศดีๆอาจจะเจอหมอกก็ได้นะช่วงตอนหน้าหนาวเนาะ แต่คือบรรยากาศดีมากหนาวมากเมื่อคืนนี้คือแบบ 13-12 องศาเลยอะ ก็สำหรับทริปนี้เนาะ ก็คือเราก็มาภูชี้ฟ้า ก็คือเป้าหมายเราคือมาภูชี้ฟ้านั่นแหละ ก็คือมาดูทะเลหมอก กับประสบความสำเร็จนะ ก็คือมาเจอหมอก แล้วคือวิวตอนเช้าคือ แสงแดด แสงพระอาทิตย์ขึ้นคือแบบสวยมาก ท้องฟ้าสวยมากอะไรเงี้ย ก็คือใครที่มาภูชี้ฟ้าคือแต่ละครั้งก็คิดว่าน่าจะแบบไม่ผิดหวังอะ ก็คือแบบอันนี้ขนาดผมมาแบบหลายครั้งมากก็คือแบบเจอ ภูชี้ฟ้าที่แบบสวยทุกครั้งเลยอะไรเงี้ยครับ
การได้กลับมาเที่ยวเชียงรายรอบนี้ ก็ยังคงเป็นเชียงรายที่น่าเที่ยวเหมือนเดิม มีทั้งของกินและจุดเช็คอินต่างๆ ที่น่าเที่ยวเต็มไปหมด โดยเฉพาะวัดที่เชียงราย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เสียดายทริปนี้มีเวลาเที่ยวแค่ 3 วัน 2 คืน ไว้มีโอกาสกลับมาเที่ยวอีกแน่ๆ และใครยังไม่มีแผนเที่ยวช่วงหน้าหนาวนี้ แนะนำมาเที่ยวเชียงราย มาเที่ยวตามรอยทริปนี้ของผมได้เลย และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องไปคนเดียว และฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า